ของเล่นเด็กพิเศษพี่น้อง เล่นหยังก็บ่เล่น เล่นหัวกระเทียม สามสี นี่ใช่ละของเล่น นะ เอาออกมา เอามา เอาออกมา หมดได้บ่ล่ะบัดนี้ นี่ใช่ละ นั่น ยายเตียวแม่บอกว่าอย่าลือขยะแม่ยายเตียวแม่ ได้บ่ล่ะบัดนี้ ได้บ่ล่ะบัดนี้ เอา มุด มุด เร็ว ของเล่นมัน อืม มักตุ๊กตาล้มลุกจั่งซี้ติ กูลงสิกูก็หาให้มึงเล่นแต่โดนแล้ว เอา มันก็มึน มึงเอาลงมาได้จั่งใดนี่ ฮะ นั่น อีแมวน้อยของแม่ อีแมวน้อยของแม่ เล่นคนเดียวบ่มีหมู่ หมู่ตายเบิดแล้วหมากัดตายหมดเหลือนางผู้เดียว ยายเตียวก็รื้อขยะดีดี ฮะ <laughs> ไปใกล้ปากหมาแล้วบ่กล้าเข้าไปหาเขาแล้ว อะโหลอะ ไป เอ้ย